สวัสดีครับ พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้อ่าสกิล Lane Change สกิลเปลี่ยนเลน หรือว่าสกิลอ่า แตะหลบนะครับอ่าสกิลนี้นะครับก็จะมีปัจจัยหลักๆอยู่ สอง อย่างครับ คือ หนึ่ง เราต้องเตรียมเพชรไว้ ห้าร้อย เพชรนะครับ และ สอง เราต้องมีนักเตะ สี่ ดาวนะครับ เพราะว่าเป็นสกิล สี่ ดาวนะครับ สกิลนี้นะครับอ่าอ่าบางคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวผมผมเรียก Lane Change นะครับ เพราะว่าสกิลเนี้ยผมใช้เล่นมาตั้งแต่ผมอ่าเมษาปีที่แล้วนะครับ จนนี้มาเลย มกราปีนี้แล้วครับ ก็คืออ่าผมจะเรียก Lane Change นะครับ ใครที่อาจจะเรียกไม่ไม่เหมือนผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็คือคอมเมนต์อ่าบอกกันได้นะครับโอเคนะครับ ให้ผมรับคำแนะนำเสมอนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ โอเค เริ่มจากปัจจัยแรกนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ คือเราต้องเตรียมเพชรไว้ห้าร้อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งสกิลนะครับต้องซื้อนะครับ โดยการใช้เพชรห้าร้อยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คลิกไปที่ รถเข็นนะครับ หรือว่าร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อสกิลกันนะครับ ก่อนเราจะไปซื้อนะครับ คือขั้นแรกเราต้องเล็งสกิลที่เราจะซื้อก่อนนะ สกิลที่เราจะซื้อก็คือ Lane Change นะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น L A N G นะครับ C H A N G E นะครับ ส่วนภาษาไทยก็จะเป็นแตะเปลี่ยนเลนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาในร้านค้านะครับ คลิกไปที่อ่า Event Shop นะครับ หรือว่าร้านค้า Event นะครับ เมื่อเข้ามาใน Event Shop แล้วก็คลิกคำว่าท่าสกิลนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษก็คำว่าสกิลนะครับ ส่วนเมื่อคลิกสกิลมาแล้วเราก็จะเลือกซื้อนะครับ แต่ละสกิลก็คืออยู่ที่ ห้าร้อย เพชรนะครับ ผมจะเลือกซื้อ Lane Change นะครับ แต่ในนี้คือผมซื้อไปแล้วนะครับ ให้คลิก Lane Change อันนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ คลิกกลับมาที่ คลังนักเตะแล้วคลิกคำว่าท่าสกิลนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีช่องที่เขียนบอกอยู่ซ้ายมือนะครับอ่าก็คือ เป็นเหมือนลูกศรหมุนนะครับ นั่นแหละครับ คือเราจะเข้าไปเปลี่ยนสกิลที่เราจะใช้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกมาใช้อ่าให้เราเลือกใช้สกิลที่เราถนัดอยู่ในอ่าปุ่มมือที่เราจะเลือกใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้ปุ่มมือทีหลังครับ ก็จะมีปุ่มบน ปุ่มซ้าย แล้วก็ปุ่มขวา แล้วก็ปุ่มล่างนะครับ ผมเลือกอยู่ปุ่มซ้ายนะครับ ก็คือปุ่มแรกนะครับ อ่ามันจะกดอ่าเราถนัดแบบนี้เราก็เลือกแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกันอยู่นะครับ มันก็จะมีเขียนให้บอกอยู่ว่าทดลองใช้สกิลนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามา มันก็จะมีแบบหมวดให้ซ้อมนะครับ ให้เรามาลองดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับ โอเคครับ ผมจะเริ่มสอนใช้นะครับ ขั้นแรกนะครับอ่าทำความเข้าใจนะครับ มันจะมีปุ่มซ้ายมือคือควบคุมขวามือคือใช้สกิลยิงส่ง แล้วก็ผ่าน แล้วก็วิ่งนะครับ ซ้ายมือนะครับ เราลากให้นักเตะเดินไปข้างหน้านะครับ ขวามือเรากดปุ่มสีเขียวแล้วเลือกนะครับอ่าขึ้นบนซ้ายขวาหรือล่างที่เราใช้สกิลไว้นะครับ ส่วนตัวผมผมเอา Lane Change ไว้ทางซ้ายนะครับ มันจะมีปุ่มสีเขียวทางซ้ายเห็นไหมครับ กดแล้วปัดมาเลยนะครับ ปัดมาทางซ้ายไม่ใช่กดแล้วก็กดปัดอีกอีกทีแบบ ไม่ต้องกดสองจังหวะ กดแล้วปัดมาเลยนะครับ นักเตะมันก็จะทำตามสกิลที่เราอ่าใส่ไว้เองนะครับครับ ก็มาลองกดดูนะครับเนี่ยครับ กดปุ่มสีเขียวแล้วก็ปัดปัดมาที่ทางที่เราใส่สกิลนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมใช้อ่าผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับปืนสกิลที่หนึ่งครับ ผมก็จะกดปัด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 นะครับ ส่วนฝั่งฝั่งซ้ายของเรานะครับไอ้ลูกศรควบคุมทิศทางนะครับ เรากดไปข้างหน้าอย่างเดียว ถ้าเราจะปัดไปไปซ้ายเราก็เบี่ยงซ้าย ปัดไปขวาแล้วก็เบี่ยงขวาก็คือปัดขึ้น เบี่ยงซ้ายปัดขึ้น เบี่ยงขวาปัดลง อ่า เอ้ยไอไอเอาใหม่ ไอตัวควบคุมอ่ะก็คือ ถ้าเราจะเบี่ยงไปซ้ายเราเลื่อนขึ้น ถ้าเราจะเบี่ยงไปขวาเราก็เลื่อนลง แล้วเราก็กดปัดไปพร้อมกัน แล้วมันก็จะปัดซ้ายปัดขวา มันก็จะแบบหลบไปทางซ้ายหลบไปทางขวานะครับ ตามสกิลนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแล้วก็ลองใช้สกิลดูนะครับนะดูโรนัลโดครับ ให้มาโรนัลโดครับ โรนัลโดใช้สกิลหลบ แล้วยิงติดเซฟมาร์ติเนสนะครับ จูดนะครับ ให้มาชิคาชิคาให้มาเมสซี่นะครับ เมสซี่เขาใช้สกิลหลบเหมือนกันนะครับ ใช้ Lane Change นะครับ ยังติดชาบี้ ชาบี้ให้มาโรนัลโดใช้ Lane Change หลอกไปหนึ่งที เปิดติดให้มาโค โคยังไง โคยิงอัดเลย ดูฟิโก้ครับ วนก่อน วนก่อนหาก่อน ยิง โอ้โห ติดเซฟมาร์ติเนสนะครับมาร์ติเนสเหนียวจริงครับ เรามาดูช็อตนี้นะครับ เปิดมุมมานะครับมง โอ้โห โอ้หลุดกรอบนะครับ โอ้โห นิดเดียว เขาได้ตั้งเตะนะครับ แต่มาดูครับ กองหลังโนหนึ่งนะครับ ให้มานะครับ ฮาคิมี่นะครับ คิมี่นะครับ โอ้โห เขาใช้ Lane Change หลบเรามานะครับ เขาลากขึ้นมาเรื่อยๆ เขาไหลให้มานะครับ เบลลิงแฮมใช้ Lane Change หลบแล้วปั่นติดเซฟนะครับ โอ้โห ลูกนี้ เนี่ยครับ เกือบใช้ Lane Change ยิงเราได้นะครับ มาดูลูกเตะมุมเขานะครับ เขาโยนมานะครับ โอ้โห เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ กองหลังโนหนึ่งนะครับ เปิดมุมมาแล้วก็วอลเล่เข้าไปสวยงามนะครับ ลูกนี้ดูภาพช้าครับ วอลเล่ โอ้โห แสกหน้านะครับ ชไมเคิลหน้าหงายเลยนะครับ แบบหน้าคมแบบบาดหน้าเย็บหมอไม่รับเย็บเลยครับ โอ้โห เราใช้ Lane Change หลบมาสอง หลบสาม ติดนะครับ เอายังได้อยู่นะครับ เบลลิงแฮมไหลมาให้ติดฮาคิมี่ ฮาคิมี่ เมสซี่ใช้ Lane Change หลบ โอ้เขาก็ใช้สกิล Lane Change ได้โหดเหมือนกันนะครับ โอเค จบครึ่งแรกเขานำหนึ่งศูนย์นะครับ เรามาดูครึ่งหลังกันนะครับ เราจะพลิกเกมได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ มาดูครึ่งหลังกันนะครับ เขาให้เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมไหลมาฮาคิมี่ให้เมสซี่ เมสซี่ใช้ Lane Change หลบ เมสซี่วนมาแล้วไหลมา ชิคา ชิคาจะแทงทะลุมา แทงทะลุมา เมสซี่แทงให้ต่ออีก โยนมา โอ้โห เรามงสกัดได้นะครับ โคมองให้มา โคมันให้มาโรนัลดินโญ่ไหลมาโรนัลโญ่โรนัลโญ่ไหลมาให้โรนัลโดอาร์ไนโรนัลโดอาร์ไนทำลายมาใช้ Lane Change หลบหลบสองแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ Lane Change สองจังหวะแล้วสับนะครับ เนี่ยครับพยายามหาจังหวะเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับพยายามนะครับดูนะครับพอเขาเลี้ยงลายเขาหักปุ๊บเราใช้สกิลปุ๊บหลบสองครั้งนะครับเราจะหลบเขาได้นะครับถ้าเราใช้ครั้งเดียวเมื่อกี้เห็นไหมครับตัวเขาจิ้มนะครับอาจจะโดนตัวเขาจิ้มอ่าโดนฟุตบอลได้นะครับเราต้องกดสองครั้งนะครับกดรัวๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูช็อตนี้นะครับแมสซี่ใช้ Lane Change มาติดนะครับ วิธีการป้องกันคือประคองครับอย่าเข้าพรวดถ้าเราเข้าพรวดนะครับเราจะโดนเขาใช้ Lane Change เราหลบได้นะครับพยายามประคองตัวถอยหลังไว้นะครับ วิธีการป้องกันมาดูดูช็อตนี้ครับฟิโก้ใช้ Lane Change หรือฟิโก้เข้าไปใช้ Lane Change หลบหนึ่งใช้ Lane Change หลบสองใช้ Lane Change หลบสามกองหลังหนึ่งล้มไปแล้วยิงเรียบร้อยครับหลบสามนะครับ ลูกนี้สวยงามครับโอ้โห ใช้ Lane Change หลบกองหลังสามคนแล้วหลบกองหลังโนหนึ่งแล้วยิงผ่านกองหลังตัวที่สี่ไปนะครับสวยงามมากเลยครับ มาครับเขาเริ่มเคลียร์ครับ เรานำแล้วครับ สองหนึ่ง โดยการใช้ Lane Change ทั้งสองประตูนะครับ ดูดูเขาใช้ Lane Change เราประคองถอยหลังไว้ประคองถอยหลังไว้แล้วก็จิ้มสกัดเอานะครับ นะครับอย่าเข้าพรวดนะครับถ้าเข้าพรวดเราจะโดนเขาใช้ Lane Change หลบได้นะครับ แมสซี่นะครับแมสซี่ใช้ Lane Change เราจิ้มได้นะครับอ๋อยังติดเขาอยู่โคจิ้มมาได้นะครับ ให้มาบอลเร็วมาเบอร์ลิงแฮมจิ้มไว้เบอร์ลิงแฮมไหลมาโรนัลโญ่โรนัลโญ่ลากมา Lane Change หน่อย โรนัลโญ่ลากมา Lane Change จิ้มฟาวไหมฟาวนะครับฟาวไหมฟาวนะครับโอเคครับลูกนี้ โอ้แบบเราทำแล้วสกิลเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนด้วยนะครับ เพราะมันเขาก็จะเสียบเราอย่างเงี้ยเราก็จะได้ฟาวหรือว่าเรียกอ่าใบเหลืองใบแดงได้นะครับ โยนมานะครับ กุลลิบใช้ Lane Change หลบอีกหนึ่งที ใช้ Lane Change ติดนะครับลุยฟิโก้ยังติดอยู่นะครับ เขาให้มาเอปเป้ติด ชาบีชาบีให้มาปูโย ปูโยให้มาโคมันโคมันให้มาโอเว่นโอเว่นใช้ Lane Change หลบมา โรนโยใช้ Lane Change หลบหนึ่งใช้ Lane Change หลบสองใช้ Lane Change Lane Change อีกทีแล้วปั่นโอ้โหสามหนึ่ง ลูกนี้สามหนึ่งนะครับโอ้โหสวยงามนะครับโอ้โหเต้นโชว์ไปหน่อย ใช้ Lane Change ทั้งสามประตูเลยนะครับโอ้โหมาดูกันนะครับหลบมาแล้วก็ใช้ Lane Change แล้วก็ปั่นหลอกไปสวยงามนะครับหลอกยิงเสาสองไปนะครับ โอเคนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยว เราก็แบบเนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับเออก็พยายาม เอ่อ อย่าเข้าพรวดเวลาเขาลากมาเราอาจจะโดนสกิลเขาได้ แล้วก็สองคือเลือกเลือกตัวที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นนักเตะสี่ดาวนะครับ ขึ้นไปนะครับ ข้อเสียสกิล Lane Change คือเราใช้เพลินแล้วเราจะติดจากพอเราจะไปเล่นผู้เล่นที่ไม่มีสกิลสี่ดาวเงี้ยจะทำให้เราติดเพลินแล้วเราใช้สกิลสกิลไม่ติดเงี้ยทำให้เราลืม อาจจะพลาดได้อาจจะประมาทได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ